สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกนะคะที่คุณครูจะสอนนะคะใน YouTube นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็เรื่องแรกนะคะที่คุณครูได้ทำคลิปวิดีโอสอนนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือการบวกโดยไม่มีตัวทดนะคะ ซึ่งนะคะการบวกโดยไม่มีตัวทดเนี่ยคุณครูเชื่อว่านะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะน่าจะเคยนะคะเรียนเกี่ยวกับการบวกนะคะตั้งแต่อยู่ป.2 เนาะก็ ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะให้นักเรียนนะคะเพื่อที่นักเรียนนะคะจะใช้นะคะความรู้เกี่ยวกับการบวกนะคะไปต่อยอดในการคูณการหารนะคะต่อไปเนาะ การบวกนะคะโดยไม่มีตัวทดก็คือ บวกแล้วมันไม่เกิน10นั่นเองนะคะบวกแล้วไม่เกิน10นะคะผลบวก จากที่เราบวกแล้วมันไม่เกิน10เขาก็เลยเรียกว่าเป็นการบวกแบบไม่มีตัวทดนะคะก็คุณครูนะคะก็จะ มีตัวอย่างมาให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะจำนวน4ตัวอย่างด้วยกันนะคะก็ มีวิธีการหาผลบวกยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นะคะตัวอย่างที่1นะคะจงหาผลบวกของ 12,568 นะคะบวกกับ 4,331 นะคะคุณครูเคยบอกว่านะคะเวลาบวกนักเรียนจะต้องตั้งบวกนะคะไม่ว่าประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะจะมาในแนวนอนนักเรียนก็ต้องตั้งบวกก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราบวกในแนวนอนเนี่ยโอกาสผิดพลาดมันเยอะมากนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโอเคหลักนี้หลักคือหลักหน่วยนะคะแล้วเราก็จะต้องนำหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะมันก็จะยุ่งยากนะคะคุณครูก็เลยแนะนำนะคะให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ใช้ การบวกด้วยวิธีตั้งบวกนะคะ เราก็จะนำจำนวนที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะก็คือ 12,000 นะคะ568 ตรงนี้นะคะคุณครูก็จะเขียนกระจายกระจายหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะคะแล้วก็บวก นะคะเครื่องหมายบวกของเรา ทีนี้นะคะตัวบวกเราก็จะเริ่มเขียนตั้งแต่หลักหน่วยนะคะไปหา หลักที่มีค่ามากนะคะ หลักหน่วยของเรานะคะ ตัวบวกหลักหน่วยก็คือเลข1ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ หลัก10ก็คือเลข3หลักร้อยก็คือเลข3นะคะ แล้วก็หลักพันก็คือเลข4นี่เนาะ นักเรียนอย่าลืมลูกน้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขีดเส้นคั่นนะคะ การขีดเส้นคั่นหมายถึงเรากำลังจะดำเนินการบวกนะคะ เรากำลังจะดำเนินการบวกนะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะขีดอีก2เส้นนะคะ ข้างล่าง การขีด2เส้นข้างล่างหมายถึงเรากำลังจะตอบนะคะ เราจะตอบแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เวลาบวกเราก็จะบวกไปทีละหลักนะคะ ซึ่งเราต้องเริ่มจากการบวกโดยบวกหลักหน่วยก่อนเนาะ หลักหน่วยของเราก็คือ8 8บวก1ได้9นะคะ แล้วก็หลัก10ค่ะ หลักถัดไปที่เราจะบวกก็คือหลัก10นะคะ6บวก3ก็ได้9นะคะ แล้วก็หลักร้อยนะคะ หลักร้อย5 500นั่นแหละค่ะ5บวก3หรือ500บวก300นั่นแหละค่ะ ความหมายเดียวกัน ก็5บวก3ก็จะได้8นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้จำนวนนะคะ ครบ3หลัก 1 2 3 ต่อไปนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ต้องใส่ลูกน้ำให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะบวกหลักพันนะคะ 2 อยู่ในหลักพันนะ แล้วก็ 4 ก็อยู่ในหลักพัน อันนี้ก็บวกกันนะคะ2บวก4ได้6นะคะ หรือ 2,000 บวก 4,000 นั่นแหละค่ะ ก็จะได้ 6,000 นั่นเองนะคะ ส่วนหลักหมื่นของเรา หลักหมื่นของเราไม่มีตัวบวก เราก็นี่ค่ะ ดึงลงมาเฉยๆเนี่ยเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ ถ้าเราตั้งบวกเนี่ยคำตอบของเรานะคะ มันก็จะได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะเช็คได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าเราบวกในแนวนอนเนี่ย มันโอกาสผิดพลาดมันเยอะนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3คุณครูก็เลยแนะนำให้ตั้งบวกนะคะ ข้อนี้ก็จะได้ว่า 12,568 บวก 4,331 เท่ากับ 16,899 นั่นเองนะคะ ข้อนี้นักเรียนบางคนนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3บางคนนะคะ ก็คิดว่าโอเค รู้เรื่องแล้วนะคะ ก็นักเรียนก็สามารถทำรายงานได้เลย ต่อไปเป็นตัวอย่างที่2นะคะ ตัวอย่างที่2ของเรานะคะก็คือจงหาผลบวกของ 32,568 บวกด้วย 24,410 นะคะ ก็คุณครูบอกว่าถ้าประโยคสัญลักษณ์มาแบบนี้เนาะ บวกกันในแนวนอนเนี่ย คุณครูแนะนำให้นักเรียนนะคะ ตั้งบวกนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3เนาะตัวตั้งของเราก็คือ 32,568 นะคะ 32,500 นะคะ 68 คุณครูจะเขียนห่างๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันเนาะ แล้วก็บวกด้วยตัวบวกของเรานะคะ ให้นักเรียนนะคะ เริ่มเขียนตั้งแต่หลักหน่วยไปหาหลักที่มีค่ามากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตั้งหลักให้ตรงกันเนาะ หลักหน่วยของเราตัวบวกก็คือเลข0นะคะ หลัก10คือเลข1เห็นไหมคะ ข้างบนตรงนี้นะคะ แล้วก็หลักร้อยของเราก็คือเลข4หลักพันก็คือเลข4แล้วก็หลักหมื่นก็คือเลข2ตรงนี้นะคะ อย่าลืมใส่ลูกน้ำด้วยนะคะนักเรียน เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นคั่นนะคะ เพื่อที่เราจะดำเนินการบวกนะคะ แล้วก็ขีดเส้น2เส้นข้างล่างนะคะ เพื่อที่เราจะตอบเนาะดำเนินการบวกโดยเริ่มตั้งแต่หลักหน่วยตรงนี้นะคะ หลักหน่วยก็คือ8บวก0ก็ได้8นะคะ ต่อไปหลัก10ค่ะ6บวก1ได้7หลักร้อย5บวก4ได้9พอเราได้จำนวนครบ3จำนวนนะคะ ให้นักเรียนใส่ลูกน้ำก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวลืมเนาะนะคะ แล้วก็หลักต่อไปก็คือหลักพันนะคะ2บวก4ได้6นะ แล้วก็หลักหมื่นของเรานะคะ3บวก2ก็ได้5นะคะ ข้อนี้ก็เลยจะตอบว่า 32,568 บวก 24,410 ได้เท่ากับ 56,978 นั่นเองนะคะ ข้อนี้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3เนาะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่3นะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3จงหาผลบวกของ 472,546 นะคะ บวกกับ 4,432 นะคะ เราก็จะดำเนินการบวกด้วยการตั้งบวกก่อนนะคะ โดยเอาตัวตั้งมาก่อนนะคะ 400,000 นะคะ 72,546 นะคะ อันนี้ก็เขียนกระจายกระจายหน่อยเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวบวกของเราหลักหน่วยก็คือ 2 หลัก 10 คือ 3 หลักร้อยคือ 4 ตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้เนาะ หลักหน่วยก็คือ 2 หลัก 10 ก็คือเลข 3 นะคะ แล้วก็หลักร้อยก็คือเลข 4 ตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ หลักพันก็เลข 4 นะคะ แล้วก็หลักหมื่นนะคะ ตัวบวกของเรามีแค่ถึงหลักหมื่นนะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นคั่นนะคะ เพื่อที่เราจะดำเนินการบวกนะคะ แล้วก็อีก 2 เส้นข้างล่างนะคะ ก็คือจะเป็นการตอบแล้วนะคะ บวกหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนั่นก็คือ6บวก2ก็ได้8นะคะ6บวก2ได้8แล้วก็หลัก10 4บวก3ได้7นะคะ หลักร้อยนะคะ5บวก4ได้9แล้วก็หลักพันอ๋อคุณครูลืมใส่ลูกน้ำเนาะใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ หลักพันนะคะ2บวก4ได้6อย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ หลักหมื่น7บวก1ได้8แล้วก็หลักแสนไม่มีนะคะ ก็ ดึงลงมาเลยนะคะ ข้อนี้ก็เลยจะตอบว่า 472,546 บวกด้วย 14,432 ก็จะได้เท่ากับ 486,978 นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบแค่นี้ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 4 นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะ ก็ตัวอย่างที่ 4 นะคะ จงหาผลบวกของ 467,543 บวกด้วย 500,000 นะคะ 12,432 เราก็มาตั้งบวกเลยนะคะ 467,500 นะคะ 43 บวกด้วยนะคะเราก็จะเริ่มเขียนตัวบวกเนี่ยเริ่มจากหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยของเราคือเลข 2 หลัก 10 คือเลข 3 ตรงนี้ แล้วก็ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ ไปหาหลักที่มีค่ามากเนาะ หลักหน่วยคือเลข 2 หลัก 10 ก็คือเลข 3 หลักร้อยก็คือเลข 4 หลักพันเลข 2 หลักหมื่นเลข 1 แล้วก็หลักแสนก็คือเลข 5 นะคะ อันนี้ก็ขีดเส้นคั่นได้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะทำการบวกนะคะ แล้วก็ขีดอีก 2 เส้นข้างล่างนะคะ ก็คือจะแสดงว่าเรากำลังจะตอบแล้วนะคะหลักหน่วยบวกหลักหน่วยค่ะ3บวก2ก็ได้5นะคะ หลัก10บวกหลัก10ก็4บวก3เป็น7ค่ะ แล้วก็หลักร้อยนะคะครูลืมใส่ลูกน้ำอีกแล้ว หลักร้อยนะคะ5บวก4ก็ได้9นะคะแล้วก็ใส่ลูกน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าได้จำนวนครบ3จำนวนให้ใส่ลูกน้ำนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ7นะคะ หลักพัน7บวก2ได้9นะคะ ต่อไปหลักหมื่น6บวก1ได้7และหลักแสนนะคะ5และหลักแสนนะคะ4บวก5ได้9นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบได้ว่า 467,543 บวกด้วย 512,432 นะคะ เท่ากับ 979,900 นะคะ 75 นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไม่มีตัวทดเลยนะคะ สังเกตดูว่าการบวกนะคะในเรื่องนี้จะไม่มีตัวทดเลยนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าโอเค การบวกมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องมีพื้นฐานการบวกไปก่อนเนาะ เราถึงจะไปเรื่องการคูณได้คล่องนะคะ นักเรียนก็จะต้องบวกให้คล่องก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ตั้งใจทำในงานของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะตรวจนะคะทุกข้อเลยนะคะ แล้วก็เก็บคะแนนด้วยนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ วันนี้ก็การบวกโดยไม่มีตัวทดก็ได้จบลงแล้วนะคะ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นคลิปอะไรขอให้นักเรียนนะคะ ติดตามดูนะคะ คลิปสอนนะคะของคุณครูได้ในช่อง Channel นะคะของโรงเรียนบ้านสวัสดีนะคะ ก็บ๊ายบาย